ความแก่ไม่เข้าใกล้ถ้าปลูกสมุนไพร2ต้นนี้ คุณรู้ไหมครับว่ามีสมุนไพรในบ้านเราที่ช่วยชะลอวัยโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงิน ก็ชะลอวัยกันได้แล้วครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู อย่างที่หนึ่ง มะยม งานวิจัยพบว่าเมล็ดลูกมะยม ต้านอนุมูลอิสระได้ดีมาก ชะลอวัยได้ดีมาก และช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่ร่างกาย เวลากินลูกมะยม ถ้ากินทั้งเมล็ดได้ให้กลืนลงไปด้วยเลยนะครับ จะช่วยเสริมวิตามินดีมากๆเลย 2. ใบมะกรูด ใบมะกรูดช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ ผลงานวิจัยพบว่าใบทอดดีที่สุด ลองทอดกันดูนะครับ รองลงมาคือใบสดและใบต้ม น้ำมันจากเปลือกใบมะกรูดยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคได้ ต้านการอักเสบของเซลล์กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผม วิธีใช้ขยำลูกมะกรูด 2-3 ลูกใส่น้ำสะอาด กรองเอาแต่น้ำใช้สระผม ผมจะนุ่มสลวยดูอ่อนวัยกันเลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนมี2ต้น อันนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายมาพูดคุยกันนะครับ สุขภาพดีชีวิตดีอารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ